Congratulation JOVY BEQUILLO หนุ่มฟิลิปปินส์คว้าตำแหน่ง Manhotstar International 2022 เรียกได้ว่าเสียงตอบรับดีมาก ๆ ค่ะสำหรับการประกวด Manhotstar International 2022 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 เวทีค้นหานายแบบที่มีความรู้ความสามารถรอบด้าน มีความโดดเด่นเฉพาะตัวเพื่อเข้าสู่วงการบันเทิง และตอบสนองความต้องการของกลุ่มธุรกิจชั้นนำของประเทศ ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปี 2565 โดยมีคุณจิราธิวัฒน์สุภรัตนเสรี ประธานบริษัทมิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลสตาร์ไทยแลนด์จำกัด เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เวทีประกวด Manhotstar Thailand ครั้งที่ 1 ซึ่งงานนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ ค่ะสำหรับเวทีระดับโลก และในปีนี้หนุ่มฟิลิปปินส์โจวีบิควิโลคว้ารางวัลชนะเลิศพร้อมเงินสดมูลค่ากว่า 1 ล้านบาทค่ะ
ผมว่าผมก็ในฐานะเจ้าของเวที ผมก็ทำเต็มที่เนาะ ผมบอกเลยวันนี้ ไม่มีการ คิดไว้ แต่ก็ ไม่ตรง ตามที่เราคิด
ค่ะ
นะครับ ก็ ผมบอกกับน้องๆเสมอเลย ว่าถ้าไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ ก็ทำมันให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด ก็ congrats กับคนที่ได้
ค่ะ
เพราะเวทีก็ต้องเดินต่อแล้วก็ไปต่อในรูปแบบของ business
ค่ะ
แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้ก็ สื่อมวลชนก็เยอะก็ ผมก็ ครั้งแรกเนาะที่สื่อเยอะแล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรที่มัน ได้มากไปกว่าคำว่าขอบคุณครับ
อ่ะ plan ต่อจากนี้ดีกว่ากับเวทีที่จะไปต่อในระดับโลกเพราะตอนนี้คือมันคือ
ครับผมมันเห็นภาพแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็คือในปี 2566 นะครับ
ค่ะ
เรามีความคาดหวังว่า น่าจะได้ผู้เข้าประกวดจากต่างชาติไม่น้อยกว่า 20 ประเทศ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ผู้ซื้อลิขสิทธิ์เราก็ทยอยเซ็นสัญญาซื้อลิขสิทธิ์คนละ 3 ปีนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็ปี 67 ก็น่าจะเป็นที่บาหลีเป็น host ใหญ่ในการจัดการประกวด
จริงๆปีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าเสียงตอบรับดีมากๆ
ก็ถือว่าเป็นเวทีน้องใหม่นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ทำธุรกิจเวทีเป็นอาชีพ ผมทำอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นแล้วครั้งแรก ตอนแรกเราจัดภูมิภาคไปได้น้องไทม์ที่1นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไทม์ไม่สบายด้วย อาเจียนหนักมาก น้องเต็มที่มาก เราก็ถึงเวลาก็บอกว่า ก็ทำให้มันเต็มที่ ผมไม่ได้มีความสามารถในการจัดประกวดมาก แต่วันนี้ผมก็ภูมิใจในฐานะเจ้าของเวทีเป็นคนไทย และทำให้เวทีไทยมีชื่อเสียงในระดับโลกได้ ที่สื่อต่างชาติยอมรับ และสื่อไทยอ่ะผมขออยากให้ยอมรับเวที Manhotstar เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ฝากพี่สื่อมวลชนทุกๆท่าน ช่วยสนับสนุนแล้วกันนะครับ
The winner, how do you feel now?
อืม
At first, I cannot believe that I became the winner as your first ever Manhotstar. At first, I cannot believe I was declared a winner as your first ever Manhotstar International 2022. And I am very blessed that I got this title. And this is nothing without my supporters, without my family, and without the organizations here in Thailand that represents Manhotstar International.
เขาบอกว่าเขาดีใจมากที่ได้มีสนับสนุนจากครอบครัวเพื่อน แล้วก็คนที่เข้าประกวดนะครับ
Organize
organize ทุกคนเลยครับเขาดีใจมาก ตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่าจะได้นะครับ เขาแค่มาสนุกอะไรประมาณนี้ครับ แต่พอได้เขาก็ดีใจมากแล้วนะครับ
ค่ะและอย่างตัวเราในฐานะตัวแทนของประเทศไทยวันนี้อะค่ะ
ครับ
ยังไงบ้างเต็มที่แล้วใช่ไหม
พี่เต็มที่มากจริงๆ ผมไม่สบายเลยครับ ก็เต็มที่เลยครับผม
อยากจะขอบคุณอะไรกับแฟนคลับคนไทยที่เป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์เราวันนี้
ไม่ ผมขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ไทม์ตั้งแต่วันแรกเลยครับ ตั้งแต่2 ปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ผมมาประเทศไทยอ่ะมีแต่คนบอกว่า มีแต่คนสนับสนุนไทม์เลยครับ ผมดีใจมากเลยครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะ Korea
Yeah.
You say something?
Yay! สวัสดีครับ
How do you feel?
Yeah.
How do you feel?
สวัสดีครับ This is Jin from South Korea. I'm so excited. It was my first time to visit here, Thailand, and people are so nice. But I didn't eat many food of Thailand food, so I'm gonna going to something good food in Thailand food. So thank you for everyone to support me. Thank you.
เขามาประเทศไทยครั้งแรกนะครับ แล้วเขาวันนี้แล้วก็เมื่อวานไม่ได้กินข้าวเพื่อที่จะมาประกวดนะครับ เขาก็เลยบอกว่าหิวมาก อยากไปกินข้าวอาหารไทยครับ
อ่ะน้องแม็กยังไงครับวันนี้
ครับ
Nice, Max.
อ่ะอยากจะบอกอะไรหน่อยไหมวันนี้แรงเชียร์เราก็เยอะมากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ผมทำเต็มที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ความรู้สึกที่ได้เนาะก็รู้สึกว่ายินดีกับ The Winner นะ เพราะว่าผมก็เห็นความตั้งใจของเขาที่เขาฝึกทุกอย่างที่เราต้องเตรียมตัวทุกคนเท่ากันหมด แล้วเราก็ช่วยกันในการผ่านวันที่เราเก็บตัวเนี่ยอย่างเหนื่อยมากๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยผมเองมีปัญหาเรื่องเสียง ส่วนไทม์ป่วยเป็นอาหารเป็นพิษ แล้วทุกคนก็ทำงานเต็มที่หมดแล้วครับ
ค่ะอ่ะ
เป็นกำลังใจให้เวทีด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเอา Korea, how do you feel?
โอ้แล้วไง
Finally you talk
Jin, you translate it.
Translate.
You talk language
Translate, translate, translate two times.
Korea. อ่า
Oh, yeah, translate.
처음 온 외국이 태국이라서 근데 그 태국에서
Yeah.
이런 맨하스타에 나오고 입상까지 하는 게 정말 큰 추억인 것 같습니다.
อืม สามทอดเลยตับตับตับ
앞으로 태국을 더 자주 놀러 오고 싶을 정도로 태국이 많이 굉장히 매력적인 것 같고 집에 계신 어머니 사랑하고요. 대한민국 화이팅! 타일랜드 화이팅!
แปลเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือว่าเขาบอกว่านี่ก็มาประเทศไทยครั้งแรกนะครับ แล้วเขาก็ตกใจที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายครับ แต่เขาก็ เขาบอกว่า เหมือนสู้ๆครับ จะเป็นภาษาเกาหลีครับ
ค่ะอ่ะสุดท้ายพี่ฝากเวทีดีๆแบบนี้หน่อยดีกว่า เพราะเราเชื่อว่า Manhotstar จะต้องเป็นที่แบบดังไปทั่วโลกมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ขอฝากเวที Man Hot Star นะครับ ในปี 2566 เรามีความคาดหวังเลย ผมบอกเลยว่า ปีนี้ 4 ประเทศ ปีหน้าผมจะไม่น้อยกว่า 20 ประเทศทั่วโลก แล้วก็หาหนึ่งเดียวในไทยที่เป็นตัวแทนประกวดเพื่อแข่งขันกับ ระดับโลกให้ได้ คนไทยผมอยากจะฝากถึง โมเดลลิ่งฝากถึงทุกๆคนที่ดูแลน้องๆนะครับ ฝึก ผมเห็นวันนี้ผมได้พาน้องๆไทย จะได้เห็นเลยว่าความแตกต่างของการฝึกฝนของการทำงานของชาวต่างชาติที่แท้จริง ความพร้อมตั้งแต่วันที่เดินทางลงจากสนามบิน จนวันเก็บตัว จนเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างที่เขาพร้อมที่จะมาประกวด ไม่ได้มาเพื่อที่จะมาเสี่ยงโชคเอาหน้างาน ผมอยากให้ทุกคนถ้าต้องการเป็นที่หนึ่งจริง ๆ ปั้นแล้วก็พยายามทำน้องให้มันเป็นดาวให้ได้ เวทีปีหน้าผมมั่นใจว่าเงินรางวัล ต้องสูงขึ้นทุกปี สถานที่จัดงานต้องดีขึ้น ทุกปีนะครับ วันนี้เราจะไม่ให้เวทีไทยน้อยหน้าเวทีโลกนะครับ ยังไงผมขอฝากเวที Man Hot Star ไว้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่าน วันนี้ถ้ามันอะไรที่มันขาดตกบกพร่องไป ผมดูแลไม่ทั่วถึง ผมต้องขออภัย ผมใหม่มากนะครับ ยังไงต้องฝากน้องๆนะครับ แล้วก็ทางฝากไว้กับสปอนเซอร์แล้วส่วนหนึ่งหลายท่าน น้องๆมีงานรองรับแล้วทุกๆคนนะครับ ในส่วนของพรีเซนเตอร์มองเฟอร์ลิเชตสว่างสิริบ้านที่ราคาเริ่มต้นที่ 25 ล้าน เป็นพรีเซนเตอร์แล้ว ดังนั้นก็ฝากน้องๆในผลงานต่างๆ ที่เขาได้ออกไป น้องก็ต่างชาติก็ยินดีที่จะ come back to Thailand เขา welcome to Thailand เลย ดังนั้นแล้วก็ฝากเมื่อเขามาอยู่ในไทย เราก็ ทำให้เขาเห็นว่าประเทศไทยน่าอยู่ ผมขอฝากเวที Man Hot Star ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ